สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางที่ 2 ของวันนี้ และเป็นคลิปที่ 26 ของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ วันนี้อาจลงให้รวดเร็วเลยนะคะ 3 คลิปนะ รอดูกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางคลิปที่ 2 มาเริ่มดูกันเลยมีแนวทางของใครบ้างนะคะ อาจจะเริ่มที่ทางของ เลขเด่นแอดโกสัมพีนักคำนวณซึ่งแอดได้มา 2 ฉบับนะคะ เป็นแนวทางเด่นบนทั้ง 2 เลย แนวทางของเซียนแปะโรงสี แนวทางของแอดลูกแก้วลั่นลานะคะ ซึ่งแอดได้มาประมาณ 3 ฉบับนะ แนวทางของเลขเด่นหลัก10ล่าง อาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ แนวทางแอดประกอบเหมือนมณีเพชร แนวทางเลขลับเฉพาะสายทหาร แนวทางชุดเน้นแอดสนแตงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดโกสัมพีนักคำนวณซึ่งแอดได้มาอยู่ 2 ฉบับค่ะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ มาเริ่มที่แนวทางของเลขเด่น แอดโกสัมพีนักคำนวณนะคะ ซึ่งแอดได้มา 2 ฉบับนะคะ ฉบับแรกนี้เป็นแนวทางเลขเด่น110ในบนสุดที่2งวดที่แล้วนั้นเข้าใช่ไหม เข้าเลข 1 อยู่ที่หลัก 10 บน และเลข 7 อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ เข้า 2 ตัวใช่ไหม สำหรับในงวดนี้นะคะแอดโกสัมพีนักคำนวณก็ให้เด่น110หน่วยบนสุดที่ 2 อยู่ที่ 8 9 1 แล้วก็ 5 งวดนี้ 4 ตัวนี้จะมาบนหรือเปล่า แล้วถ้ามาเนี่ยจะมาหลักไหน เราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางเลขเด่น110หน่วยบนสุดที่ 2 ของแอดโกสัมพีนักคำนวณนะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแนวทาง เลขติดบนสูตรที่ 4 นะคะงวดเดียวนั้นเข้าใช่ไหม เข้าเลข 1 นะ 1 อยู่ที่หลัก 10 บนนะคะ แล้วก็เลข 7 นั้นอยู่ที่หลักหน่วยบนนะ แล้วในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะ ให้มาคือเลข 1 เลข 3 เลข 5 และเลข 9 4 ตัวนี้ จะติดบนไหม เราก็มาลุ้นกันสำหรับแนวทาง สูตรติดบนสูตรที่ 4 ของแอดโกสัมพีนักคำนวณใครนะคะที่ขอมาแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงให้เลขเด่นบน 2 สูตรนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของเซียนแปะโรงสีให้โชคเจ้านี้แอดไปเจอมานะคะ เลยนำมาแบ่งปันกัน มีใครรอไหมมีใครตามหาไหมคะเจ้านี้ ไปเจอมาจากไหนก็นำมาแบ่งปันกันนะ ได้มานะคะ เรามาดูฝั่งซ้ายมือ ก็จะมี 513 51 13 และ 35 นะคะ และฝั่งขวามือแอดนะ 196 19 96 และ 61 ตามนี้ ใครนะคะที่ชอบแนวทางของท่านนี้ แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะงวดนี้ซึ่งเป็นงวดแรกที่แอดลงให้จะปังจะยังไงเราก็ลุ้นกันสำหรับแนวทางของเซียนแปะโรงสีให้โชคนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ แอดลูกแก้วลั่นลาสำหรับเจ้านี้แอดได้มา3ฉบับนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดโซนล่างนะคะให้มาก็จะมี7007 5775 5005 8338 5885 3003นะคะต่อไปค่ะฉบับกลางนะคะฉบับที่2เนาะ ให้มาคือคู่บนนะ0770 0770นะคะส่วนแนวทางล่าง070707 707070สำหรับเจ้านี้รู้สึกว่า70จะ ชอบมากนะคะและฉบับที่3เน้นเม็ดเดียวฟัน7เม็ดเดียวคือ70นะคะ ใครชอบแนวทางของท่านนี้ แอดลงให้นะคะแอดลูกแก้วลั่นลา นะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ อาร์ตกิสิทธิ์พีนะคะซึ่งเป็นแนวทางหลัก10ล่างนั่นเองงวดนี้ให้มาคือเลข9เลข1และเลข7นะคะ3ตัวนี้จะมาหลัก10ล่างไหม หรือถ้ามาอาจจะมาหลักหน่วยได้ก็ได้นะคะสำหรับเจ้านี้ ก็มาดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ว่าที่เป็นแนวทาง บนไม่ปักหลักยังไม่ได้มานะคะ ถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีก อาจจะได้ว่ามีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะฉบับนั้นยังไม่ได้มานะคะฉบับดำๆนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดประกอบเหมือนมณีเพชรนะคะซึ่งแอดได้มาเป็นชุดเต็มนะคะให้มางวดนี้วิ่งอยู่ที่เลข2กับเลข3นะแนวทาง3ตัวก็จะมี2 2 4 6 2 8 2 3 3และ4 3 7นะคะส่วนแนวทางที่เป็นชุด2ตัวก็จะมี2 2 2 4 2 6 2 8 3 2 3 3 3 4และ37นะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันสำหรับแนวทางของแอบประกอบหมื่นมณีเพชรชุดเต็มนี้นะคะ ชุดที่เป็นชุดเน้นยังไม่ได้มาถ้าได้มาก็จะลงให้อีกนะ ต่อไปเป็นแนวทางของ ลับเฉพาะสายทหาร ให้มางวดนี้นะ ก็จะมี870 786 873 05 06และ07นะคะซึ่ง ให้เลขลับ จากในวังคือ05นะอันนี้คือแอบไปเจอมานะคะก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะ นำมาแบ่งปันกันต่อไปเผื่อจะได้มีโชคมีลาภร่วมกันต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ แอดสวนแตงชุดเน้นนะ ให้มาคือ309 705 572 09 05และ27นะคะซึ่งเจ้านี้ชุดเต็มแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถหาดูที่หน้าปกได้เลยนะคะของแต่ละคลิปแอดนะต่อไปค่ะ ปิดท้ายเลยที่แนวทางเลขดับของแอดโกสัมพีนักคำนวณนะคะ ซึ่งแอดได้มาอยู่ 2 ฉบับนะ ฉบับแรกนี้เป็นแนวทาง เลขดับ 10 หน่วยบนสูตรที่ 4 ซึ่งที่เราให้มาคือ 2 นั้นผ่านใช่ไหม ผ่าน นะคะ สำหรับในงวดนี้ แอดโกสัมพีนักคำนวณให้ดับ 10 หน่วยบนสูตรที่ 4 คือเลข 2 เช่นเดิม งวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกัน และฉบับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับล่างนะ วิทยานั้นแอดโกสัมพีให้ดับล่างอยู่ที่ 5 นั้นผ่านใช่ไหมคะ ผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้แอดโกสัมพีบอกว่าให้ดับล่างอยู่ที่เลข 1งวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบเลขดับ เลื่อนมาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดลงไว้ที่ท้ายคลิปนะ ท่านไหนไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ค่ะ แอดก็ต้องขอบคุณในทางทุกๆทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านนะคะที่ ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าชอบนะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปัน หรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใด แอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าแอดจะลงแนวทางให้ทั้งหมด 3 คลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ รอดูกันนะ สวัสดีค่ะ